ครับขอโอกาสหลวงตานะครับ อยากจะถามหลวงตาในกรณีที่เวลาเราไปส่งวิญญาณใน พื้นที่ที่ วิญญาณที่ตกค้าง อาฆาตพยาบาทในสมรภูมิลักษณะเนี่ยที่มันอยู่และแพ้ยังไงนะไปยากเนี่ยเมตตาหลวงตาแนะนำหน่อยครับ
มันยาก มันยากนะมันไม่ใช่ไปได้ทุกวิญญาณนะไม่ใช่ บางวิญญาณมันไม่น้อมเลยฮะ เพราะความอาฆาตเขายังมีอยู่ วิญญาณมันไปจากมนุษย์เนี่ย เหมือนเราให้ของมนุษย์เนี่ยมันไม่เอามันก็ไม่เอาแหละวิญญาณมันไม่น้อมมันก็ไม่ได้ ไม่ใช่มันจะไปหมดนะไม่ใช่ มันมีหลายเคสนะหลวงตาเคยไป นั่นนะ มัน พักพวกไปซื้อที่ตรงนั้นน่ะ ไอ้พักพวกในด้านไปเป็นเจ้ากรรมนายเวรไอ้นั่นด้วย มันดึงไปอ่ะ โอ้โห ลำบากมากเลย มันเล่นถ้าออก มันเล่นซะ เกือบจะม่องกันแหละ <laughs> เราก็นั่งรถตู้กันไปสวด มันไม่ไปนะมันจะเล่นอันนี้ให้ตายนะ ไม่ไป โอ้ต้องเกลี้ยกล่อมกันนานสวด พอหัวหน้ามันน้อมแค่นั้นเนี่ย ให้หลวงปู่ท่านเทศนะ หลวงพ่อท่านเทศ เนี่ยลักษณะเนี้ย ต้องให้หลวงปู่ต้องให้หลวงพ่อท่าน ให้มันสะเทือน มันจึงจะรู้สึก ถ้ามันสะเทือนโลกธาตุเนี่ย ท่านก็จะทำเอง พอมันน้อมปั๊บมันไปหมดเลยวืบหมดเกลี้ยงเลย หายไปเลย
ครับเพราะว่า ไปบางที่นี่ ไปใหม่ๆเนี่ยด้วยความที่เราแบบ นึกว่าเรามีหลวงปู่แล้วไปถึงก็ดุมๆไปกะว่าจะไปสวดไปสัพเพนะกะว่าจะไปกู้ภัยนะพอไปถึงยังไม่ได้สวดนะเป็นผู้ประสบภัยก่อนละโอ้โห
โดนกระทืบ
เซเลย
โดนกระทืบแน่นอนเลย
<laughs> ผมกะ
เชื่อหลวงตาสิ
เดินไปเท่ๆนะกะว่าไปกับหลวงปู่แล้วที่ไหนได้ลืมตั้งท่านะโดนสอยละ เป็นผู้ประสบภัยละ
เพราะ คนเดียวหัวหายนะ ไปสองคนก็คือหายสองหัวมันต้องไปอย่างน้อย 4-5 คน
ครับ
ใช่ไหม มันต้องทุกคนต้องน้อมหลวงปู่หมดเลยไง มันถึงจะสว่าง
ครับรอบหลังผมก็เลย เอาใหม่ไม่ยอมแพ้มารักษาตัวก่อน ไม่ยอมง่ายๆผมรอบหลังผมก็ไปอีกตั้งท่าไปเลยทีนี้ อัดไปตั้งแต่ปากทางแล้วไปถึงโอ้โหกว่าจะไปก็ดูเดือดอยู่นะครับหลวงตา ตอนแรกก็สู้กันสู้กันเนี่ยบางทีเราก็ เล่นมุกสักนิดหนึ่งนี่ผีวิญญาณอยู่แถวนี้เนี่ยเราตั้งใจมาแผ่บุญให้นะ จะไปไม่ไปสวดไปสักพักนึงจะไปไม่ไปผมก็เลยเล่นมุกสักหน่อยนี่พวกเธอถ้าอยู่อย่างนี้อีกนานนะทุกข์อีกนานทรมานอีกนานนะถ้าพวกคุณไม่ไปผมจะไปเองว่างี้ <laughs> เลยเลือกวิธีไม่ไปไปเองง่ายกว่าว่างี้ แต่ก็กว่าจะไปก็ใช้เวลาเหมือนกันครับหลวงตา
เสี่ยงนะฮะพวกที่ไม่มีฐานแล้วไปอ่ะหรือไม่มีพวกไปด้วยเนี่ย พอไปเจอเจ้ากรรมนายเวรตัวจริงมันอยู่นั่นนะคางเหลืองนะ ก็ป่วยเหมือนกันนะ เพราะว่า <laughs> ถ้าไม่มีหลวงปู่ก็ เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ เพราะบางที่เนี่ยไปถึงนี
ถ้าไม่หลวงพ่อ่
แค่เรานึกจะไปเนี่ยเล่นก่อนละ
ใช่มันรู้ฮะ วิญญาณเนี่ยมันรู้เพราะมันเป็นวิญญาณเป็นผีเป็นวิญญาณเป็นความรู้สึก มันออกจาก รูปธรรม มันเป็นนามธรรม เป็นความรู้สึกที่เป็นทุกข์ ความรู้สึกที่เป็นพยาบาทอาฆาตอะไรประมาณเนี้ย ออกตอนที่มันออกจากร่างอะ เพราะว่าการเวียนว่ายตายเกิด มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วมันต้องฝึกไงไม่ฝึกไม่ได้ ไม่ได้โดยเด็ดขาดด้วย โลกนี้มันติดไม่ได้ไง มันต้องฝึกการเกิดเกิดเกิดตายตายตลอดนะจนกว่า จะไม่เกิดนั่นแหละ หมดเวลา